สวัสดีครับ พบกับผมมนทิพลครับ วันนี้ผมขอนำเสนอครับสิทธิประโยชน์กำลังพลเมื่อออกจากราชการนะครับ สำหรับเรื่องของเบี้ยหวัดนะครับ เบี้ยหวัดหมายถึงเงินตอบแทนความชอบที่รับราชการมานาน ซึ่งจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ ให้กับนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารประทวนที่ออกจากราชการ และยังอยู่ในกองหนุน โดยจ่ายถึงวันที่ครบกำหนดรับเบี้ยหวัดตามกฎกระทรวงกลาโหมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ต่อไปเป็นทหารที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดก็คือนายทหารสัญญาบัตรซึ่งมีเวลารับราชการไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ และออกจากราชการเป็นนายทหารกองหนุนนะครับ ประเภทที่สองนะครับนายทหารสัญญาบัตรนอกประจำการนะครับ ที่ไม่ได้รับเบี้ยหวัดบำเหน็จหรือบำนาญภายหลังรับราชการภายหลังราชการนะครับ สั่งให้กลับเข้ารับราชการประจำการใหม่ เป็นเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี และออกจากราชการเป็นทหารกองหนุนนะครับ ก็มีสิทธิ์ได้รับ เบี้ยหวัดเหมือนกันนะครับ ในส่วนสามนะครับ นายทหารชั้นประทวนและพลทหารนะครับ ซึ่งรับราชการในกองประจำการครบกำหนด ตามกฎหมายรับราชการทหารแล้ว เมื่อเข้ารับราชการประจำการต่อไปไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ออกจากราชการ เมื่อออกจากราชการนั้นต้องยังไม่พ้น ทหารกองหนุนนะครับ ชั้นที่สองตามกฎหมายก็มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดครับ ต่อไปครับ นายทหารประทวนและพลทหารกองหนุนครับ ที่ประเภทที่สี่นะครับ ที่ไม่ได้รับเบี้ยหวัดนะครับบำนาญหรือบำเหน็จนะครับ ภายหลังราชการสั่งให้กลับเข้ารับราชการประจำการใหม่ เป็นเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ แล้วออกจากราชการ เมื่อออกจากราชการนั้นยังไม่พ้นกองหนุนชั้นที่สองตามกฎหมาย ว่าด้วยการรับราชการทหารนะครับ ต่อไปเป็นผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดนะครับ ก็คือหนึ่งออกจากราชการได้รับบำเหน็จหรือบำนาญตามกฎหมาย ด้วยว่าบำเหน็จและบำนาญนะครับ อันนี้พวกนี้ไม่มีสิทธิ์ได้รับ ต่อไปสองครับนายทหารประทวนและพลทหารซึ่งรับราชการในกองประจำการครบกำหนดว่าด้วยการรับราชการทหารแล้ว ต้องรับราชการต่อไปเพราะเลื่อนนะครับ เพราะเลื่อนหรือกำหนดเวลาปลด หรือในทหารประทวนและพลทหารกองหนุน ซึ่งเข้ารับการระดมพลฝึกวิชาทหาร หรือการทดลองความพรั่นพร้อมตามกฎหมาย ว่าด้วยการรับราชการทหาร พวกนี้ไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับ ต่อไปครับสอบสามนะครับ ออกจากราชการเพราะมีความผิดอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้นะครับ สามจุดหนึ่ง ครับ ทุจริตต่อหน้าที่ราชการครับ สามจุดสอง กระทำความผิดให้ต้องรับโทษจำคุก หรือโทษที่หนักกว่าโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ หรือให้รับโทษที่หนักกว่าโทษจำคุกครับ เว้นแต่ ข้อยกเว้นนะครับ เว้นแต่ความผิดอันต้องระวังโทษก็คือลหุโทษนะครับ หรือความผิดอันได้กระทำโดยประมาท แต่การกระทำเนี่ยจะต้องไม่เสียหายกับราชการที่ตนเกี่ยวข้องนะครับ สามจุดสาม ครับ ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้เป็นบุคคลล้มละลาย เพราะทำหนี้สินขึ้นด้วยความทุจริตนะครับ หรือต้องคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีแพ่งอันแสดงว่าเป็นการเสื่อมเสียกิตติศักดิ์แต่ตำแหน่งหน้าที่อย่างร้ายแรงจะเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์นะครับ ได้รับเบี้ยหวัด สี่นะครับ ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งด้วยชอบด้วยกฎหมาย และคำสั่งนั้นเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง สามจุดห้า ครับ เปิดเผยความลับของทางราชการ เป็นเหตุให้เสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรง สามจุดหก ครับ ประมาทเลินเล่อในหน้าที่ราชการ เป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงนะครับ สามจุดเจ็ด ต้องหาในคดีอาญาและหลบหนีไปครับ สามจุดแปด หนีราชการในเวลาประจำการครับ สามจุดเก้า นะครับ ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงครับ สำหรับการออกราชการนะครับ เพราะมีความผิดซึ่งไม่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดนะครับ ในข้อ สามจุดสอง ก็คือการกระทำความผิดทางอาญานะครับ และ สามจุดสาม ก็คือต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้เป็นคนไม่เป็นไรนะครับ ให้ไม่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความรู้นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ถูกสั่งพักราชการอยู่ให้มี ให้ไม่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดตั้งแต่วันที่สั่งพักราชการครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการงดเบี้ยหวัดนะครับ นายทหารชั้นสัญญาบัตรกองหนุนนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ การงดเบี้ยหวัดก็คือหนึ่ง นายทหารชั้นสัญญาบัตรกองหนุนมีเบี้ยหวัดซึ่งย้ายหรือปลดประเภทนี้นะครับ สองครับ นายทหารประทวนและพลทหารมีเบี้ยหวัดซึ่งปลดจากกองหนุนชั้นที่สองครับ ตามกฎหมายว่าด้วยรับราชการทหาร สาม การเข้ารับราชการในตำแหน่งที่มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญครับ สี่ครับ การกระทำความผิดที่กำหนดไว้ในข้อที่สามก็คือไอ้เรื่องที่ได้รับบำเหน็จบำนาญนะครับ ทหารซึ่งไม่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดนะครับ สี่ หลีกเลี่ยงหรือบิดพลิ้วต่อราชการ จนเป็นเหตุไม่สามารถเรียกตัวในคราวที่มีราชการจำเป็นที่ต้องใช้ตัวได้นะครับ ห้า หก นะครับ ผิดจุดนะครับ เพราะเมื่อสักครู่นี้เป็นข้อห้านะครับ ต่อไปเป็นข้อหกครับ เจ็บไข้หรือพิการซึ่งแพทย์ทหารสองนายมีความเห็นนะครับ ไม่สามารถจะกระทำตามหน้าที่ต่อไปได้ ก็จะถูกงดเบี้ยหวัดนะครับ การงดเบี้ยหวัดนะครับ ในข้อสี่นะครับ ในข้อสี่ ให้ให้งดตั้งแต่คำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ สำหรับทหารซึ่งยังรับเบี้ยหวัดอยู่ภายหลังกลับเข้ารับราชการใหม่ ให้ส่วนราชการที่กลับเข้าราชการใหม่แจ้งให้ส่วนราชการผู้เบิกงดเบี้ยหวัดภายในเจ็ดวันนะครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับ ต่อไปเป็นการนับเวลานะครับสำหรับคำนวณเบี้ยหวัด ตามกฎกระทรวงกลาโหมครับ ปี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับกำหนดไว้ว่าการนับราชการนะครับสำหรับการคำนวณเบี้ยหวัดให้เป็นไปตามกฎหมาย ว่าด้วยบำเหน็จบำนาญปี เก้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งให้นับเวลาราชการนะครับ เพื่อคำนวณเบี้ยหวัดตั้งแต่วันเริ่มเข้ารับราชการนะครับ รับเงินเดือนจากเงินงบประมาณไม่เกินไม่ก่อนอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ ในกรณีรับราชการก่อน สิบแปด ปีบริบูรณ์ให้นับเวลาราชการตั้งแต่วันที่มีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ สำหรับผู้ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนทหารกองประจำการให้มีสิทธิ์นับวันราชการตั้งแต่วันที่ขึ้นทะเบียนกองประจำการตามกฎหมายนะครับ ว่าด้วยการรับราชการทหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ สำหรับระยะที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดนะครับ ให้นับเวลาได้หนึ่งในสี่นะครับ วันล่วงนะครับ ความหมายของวันล่วงก็คือวันล่วงวัน ถึงวันร้องขอเข้ากองประจำการนะครับ ซึ่งเป็นวันที่มีสิทธิ์ได้ขึ้นทะเบียนกองประจำการนะครับ ใช้คำว่าวันล่วง กรณีทหารหญิงนะครับ ไม่มีสิทธิ์รับเบี้ยหวัดนะครับ เนื่องจากไม่ต้องเป็นทหารกองหนุนนะครับ การนับวันทวีคูณนะครับ สำหรับการนับวันทวีคูณนะครับ เช่นเดียวกับการนับวันทวีคูณสำหรับคำนวณบำเหน็จบำนาญนะครับ เกณฑ์การคำนวณเบี้ยหวัดนะฮะ ให้คำนวณตามส่วนแบ่งของเงินเดือนสุดท้ายนะครับ โดยจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ ดังนี้นะครับ ให้คำนวณตามส่วนแบ่งของเงินเดือนสุดท้ายก็คือมีเวลารับราชการไม่ถึง สิบห้า ปีนะครับ ได้ สิบห้า คูณเงินเดือนนะครับ หารด้วย ห้าสิบ นะครับ มีเวลารับราชการ สิบห้า ปี แต่ไม่ถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับ ได้นะครับ ยี่สิบห้า คูณเงินเดือนนะครับ หารด้วย ห้าสิบ นะครับ มีเวลารับราชการ ยี่สิบห้า ปี แต่ไม่ถึง สามสิบ ปีนะครับ ได้ สามสิบ นะครับ คูณเงิน คูณเงินเดือนนะครับ หารด้วย ห้าสิบ นะครับ มีเวลารับราชการครับ สามสิบ ปี แต่ไม่ถึง สามสิบห้า ปีนะครับ ได้ สามสิบห้า คูณเงินเดือนนะครับ สุดท้ายแล้วก็หารด้วย ห้าสิบ ครับ ต่อไปมีเวลารับราชการนะครับ สามสิบห้า ปี แต่ไม่ถึง ปีจุดครับ สามสิบห้า ปีถึง สี่สิบ ปีครับ ได้ สี่สิบ นะครับ คูณด้วยเงินเดือนสุดท้าย หารด้วย ห้าสิบ ครับ สำหรับผู้ที่รับราชการเกิน สี่สิบ ปีนะครับ ให้แบ่งเป็น ห้าสิบ ส่วนนะครับ คูณด้วยจำนวนปีนะครับ ที่รับราชการก็คือเวลารับราชการ คูณเงินเดือนสุดท้าย หารด้วย ห้าสิบ นะครับ เบี้ยหวัดให้จำกัดอย่างสูงไม่เกินเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับ ระยะเวลาการรับเบี้ยหวัดนะครับสำหรับนายทหารชั้นสัญญาบัตรครับนายทหารกองหนุนจะอยู่ในประเภทกองหนุนได้ไม่เกินอายุดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับในร้อยหรือในเรือนะครับในเรืออากาศครบ สี่สิบห้า ปีครับ พันตรีพันโทนะครับนาวาตรีนาวาโทหรือนาวาตรี อ่านาวาตรีนาวาโทนะครับครบห้าสิบปีครับ พันเอกหรือนาวาเอกนะครับหรือนาวาอากาศเอกและและนายพลนะครับครบห้าสิบห้าปีนะครับ สำหรับในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับจะสั่งให้ผู้ซึ่งมีอายุเกิน กำหนดเนี่ยมีคงอยู่ในประเภทกองหนุนต่อได้เป็นพิเศษและต้องมีอายุไม่เกินห้าสิบห้าปีนะครับ สำหรับวันครบย้ายประเภทนะครับนายทหารกองหนุนที่มีเบี้ยหวัดนะครับมีสิทธิ์รับเบี้ยหวัดได้ตั้งแต่วันที่ออกจากราชการครับจนถึงวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม ที่มีอายุครบ สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบห้า ตามที่กล่าวมาข้างต้นนะครับทางราชการจะย้ายประเภทจากกองหนุนเบี้ยหวัดนะครับเพื่อรับบำนาญ นะครับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปีถัดไปนะครับ นายทหารประทวนและพลทหารนะครับผู้ได้ขึ้นทะเบียนกองประจำการแล้วนะครับจะต้องอยู่ในกองประจำการเป็นเวลาสองปีนะครับเมื่อครบกำหนดแล้วจึงปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง โดยระยะเวลาเป็นกองหนุนไม่เกินประเภทที่หนึ่งชั้นที่สองหรืออายุไม่เกินสามสิบเก้าปีนะครับ ต่อไปครับกรณีสำเร็จ วิชาทหารนะครับชั้นปีที่สามนะครับหรือเทียบเท่ากรณีขึ้นทะเบียนกองประจำการแล้วนะครับไม่ปลด ต้องรับราชการในกองประจำการให้เอาสิบเจ็ดปีนะครับบวกกับวันขึ้นทะเบียนจะได้วันย้ายประเภทครับ สำหรับกรณีกลาโหมพลเรือนครับแยกออกเป็นสองกรณีนะครับ ดังนี้นะครับอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์ครับให้นับถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมของปีพุทธศักราชนั้นที่มีอายุยี่สิบเอ็ดนะครับให้เอายี่สิบเอ็ดปีบวกปีพศ นะครับที่เกิดนะครับแล้วมาดูวันขึ้นทะเบียนกองประจำการ ถ้าขึ้นทะเบียนหรือวันร้องขออายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีให้เอาสิบเก้าปีนะครับบวกวันขึ้นทะเบียน หรือวันร้องขอจะได้วันย้ายประเภทครับ ต่อไปอายุเกินยี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์นะครับให้เอายี่สิบเอ็ดปีครับบวกปีพศที่เกิดนะครับแล้วมาดูกันว่าวันขึ้นทะเบียน ถ้าขึ้นทะเบียนอายุเกินยี่สิบเอ็ดปีให้เอาสามสิบเก้าบวกปีพุทธศักราชที่เกิดนะครับให้ถือวันต้นเดือนของเดือนที่ขึ้นทะเบียนทหารกองประจำการหรือวันร้องขอนะครับเป็นวันหมดสิทธิ์รับเบี้ยหวัดครับ การย้ายประเภทหรือรับบำนาญของนายทหารชั้นประทวนและพลทหารไม่ว่าจะขึ้นทะเบียนกองประจำการหรือร้องขอนะครับวันใดก็ตามถ้าวันครบรับเบี้ยหวัด จะต้องเป็นวันสุดท้ายของเดือนก่อนวันขึ้นทะเบียนนะครับ ก็หวังว่าที่มานำเสนอเพื่อนๆจะได้ เข้าใจถึงการรับเบี้ยหวัดนะครับต่อไปสาระดีๆต่อไปจะนำเสนอสิ่งใดนั้นก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมและรับฟังต่อไปนะครับสวัสดีครับ